งานตัดแต่งกระเบื้องโค้งเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ เราจะใช้วิธีการใช้กระดาษลังนะครับ มาวาดเป็นแม่แบบร่างก่อนนะครับ เราจะค่อยๆขีดค่อยๆวาดให้เป็นรูปโค้งตามหน้างานนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดเสร็จก็นำไปเทียบดูกับหน้างานจริงก่อนนะครับ วิธีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงความผิดพลาดกับกระเบื้องที่เราจะตัดนะครับ ถ้ากระดาษแม่แบบของเราถูกต้องพอดีกับหน้างาน กระเบื้องที่เราจะตัดก็จะพอดีเช่นกันนะครับ เมื่อเราวาดตัดกระดาษแม่แบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาทาบกับกระเบื้องที่เราจะตัดนะครับ แล้วก็ขีดตามแม่แบบของเรานะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการตัดแต่งนะครับ โดยใบตัดที่เราใช้เป็นใบตัดสีม่วงเป็นใบตัดเพชรนะครับ ใบตัดตัวนี้เหมาะสำหรับชิ้นงานที่ต้องการความละเอียดมากๆนะครับ เพราะว่าใบตัดจะตัดได้คมและก็รอยบิ่นจะน้อยนะครับ ส่วนเทคนิควิธีการตัดใบตัดตัวนี้นะครับ เราจะไม่ตัดแช่จุดเดิมนานๆนะครับ เราจะลากยาวๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราแช่จุดเดิมจะเกิดความร้อนมากนะครับทำให้ใบตัดตัดไม่เข้านะครับ และใบตัดจะหมดความคมไวนะครับ ท่านที่ใช้ใบตัดตัวนี้อยู่สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ ชิ้นงานที่ตัดขึ้นรูปได้แล้วยังไม่สามารถนำไปติดตั้งได้นะครับ เพราะว่าจะมีรอยบิ่นเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ถือว่าเล็กน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับใบตัดทั่วไปครับ เราจะนำมาเจียแต่งอีกทีนะครับด้วยใบตัดตัวเดิมนะครับ อันนี้เราเจียลบรอยบิ่นนะครับ รอยบิ่นก็จะหายแบบนี้เลยนะครับ จะเรียบเนียนสวยงามแบบนี้นะครับ เราจะเจียให้ทั่วแผ่นทั่วรอยตัดนะครับ รอยตัดก็จะเรียบเนียนสวยงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราเจียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานที่เราเจียเสร็จนะครับ จะเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับ รอยบิ่นที่เราเห็นเมื่อกี้นี่หายไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับขั้นตอนการวัดการตัดเจียแต่งชิ้นงานโค้งนะครับ ก็พร้อมสำหรับการนำไปติดตั้งต่อไปแล้วนะครับ พอเรานำมาติดตั้งที่หน้างานจริงนะครับ งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ รูปโค้งสวยงามเข้ารูปได้แนบสนิทเลยนะครับ แล้วก็รอยตัดรอยแต่งนี่ไม่มีรอยบิ่นเลยนะครับ งานออกมาก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะครับ